สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ผมวันนี้เป็นการจัดทัพ Age of Sigmar ที่ผมเอาไปแข่งมาครับ ชื่อว่าทัพว่าทรัคทรัคครับผมเป็น Gloomspite Gitz ที่เน้นการเล่นโทเป็นหลักนะครับ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจอยากเล่นทัพนี้ก็สามารถกดซื้อสินค้าได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้ครับผมเป็นลิงก์ที่ผมเอามาแปะไว้นะฮะ ซื้อแล้วคุณกดโค้ดส่วนลดได้ผมได้เปอร์เซ็นต์ด้วยเป็นการช่วยช่องผมอีกทางหนึ่งนะครับโอเคทัพนี้เป็นยังไงบ้าง ทัพนี้ครับพระเอกหลักเราคือตัวนี้ผมเลื่อนมาให้ดูก่อน มันคือ นี่ฮะ Rockgut Troggoth ครับผมผมชอบมากเลยตัวเนี้ยผมขยายให้ดูตัวนี้ ชอบสุดเพราะอะไร เป็นพระเอกครับ move หก เลือดห้า control สองก็เดินไกลดีนะหกนิ้วถือว่าไม่สั้นเลือดห้าถึกอยู่ control สอง ก็ยึดจุดได้แต่ที่สำคัญครับ save สี่บวกเริ่มมีมีประเด็นแล้วเฮ้ย save สี่บวกเหรอ เลือดห้า save สี่บวกเก่งนะตายยากนะ แล้วถ้าเกิดดูข้างล่างครับจะเห็นว่าไอ้ตัวนี้เนี่ย หวาดห้าบวก พี่มี save สี่บวกพี่มีหวาดห้าบวก โคตรจะถึกแล้วความสามารถอะ Regeneration ครับผม เริ่ม turn ใครก็ได้ heal ดี สาม ถ้า turn เราตีเขาเสร็จเขาตีกลับมาเลยไม่ตายเข้า turn เขาทอย ดี สาม heal ได้เขาตีเราเสร็จ เราไม่ตายเข้า turn เราเรา heal ดี สามได้อีกโห มันถึกมากๆนะฮะ ยืนแบบยื้อจุดได้เก่งมากเลย หรือเป็นแค่กระสอบทรายหรือเปล่าคำตอบคือไม่ครับมียิงไกลด้วย Towering Boulder ฮะโยนหินระยะสิบนิ้วหนึ่งครั้งฮิตห้าบวก wound สองบวก rend สอง damage ดี สาม หนึ่งกองมันสามตัวครับ ถ้าปาสามตัวแล้วเกิดโดนสักสองตัวเนี่ย มีแน่ๆครับ สามสี่ damage นะครับผมก็ทั้งเก่งทีเดียวครับยิงไกลแต่ข้อเสียคือฮิตมันน้อยนะห้าบวกก็หวังไม่ได้มากเท่าไหร่แต่เอาไว้แบบเสริม damage ได้อยู่ ที่เด็ดคืออันล่างครับผมบอกว่า Stone Maul or Craggy Hand ครับตีประชิดตีสองครั้ง ฮิตที่สี่บวกไม่แย่ wound สองบวกพุย เข้าแน่ๆ rend สอง save ส่วนใหญ่ก็คือสี่บวกก็คือถ้าโดน rend สองไปก็เนี่ยครับ save ศัตรูก็จะสักต้องทอยหกอ่ะถึง save ได้ถ้าเป็นพวก demon เนี่ย ก็ ward save เลยเพราะว่า save ห้าเนี่ยจะ rend สองทะลุอยู่แล้ว damage สาม แล้วมันมามันกองละสามตัวครับผม โหดจริงฮะเป็นพระเอกทัพผมเลยผมใส่ไว้ทั้งหมดสิบห้าตัวครับผม แก๊งโทงผมเนี่ยชอบมากตัวเนี้ยเป็นพระเอก อ้าวแล้วเล่นยังไงล่ะ ไอเนี่ยเป็นพระเอกเพราะงั้นเราต้องแบบ buff ให้มันได้เยอะครับให้มันเก่งขึ้นไปอีกครับผม โดยที่ว่าทัพนี้ครับเราใช้ตามนี้ ย่อนี่ลงมาก่อน ปึ๊บอ่ะอยู่ตรงนี้นะ ตัวแรกครับ Skragrott the Ruined King ตัวนี้เนี่ย มาเพื่อบังคับให้ Bad Moon Orbit ครับ อยู่ในตำแหน่งที่ต้องการ หนึ่งครั้งต่อการต่อสู้นะฮะ เลือกได้เลยว่า เฮ้ย Bad Moon เนี่ยจะอยู่ตำแหน่ง เดิมหรือเคลื่อนที่ไปตำแหน่งถัดไปจะปกติที่เราจะต้องทอยเต๋าเพื่อ ดูว่าเฮ้ย Bad Moon เนี่ยอยู่กับที่หรือหรือเคลื่อนที่ อันนี้คือสั่งเลยเฮ้ยอยู่กับที่นะ หรืออันนี้สั่งเลยให้เคลื่อนที่ได้ เวททำ damage ได้แต่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญครับ หลักๆคือเอามาคุม Bad Moon นี่แหละ หรือไม่ก็ทำให้ศัตรูเนี่ยเจอเวทที่ทำให้ลดฮิตครับผม save ชีวิตเพื่อนเราได้ อ่ะ ตัวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ตัวสคาสคากรอด แต่ Bad Moon ทำอะไรกับเราได้ อย่างที่บอกครับเราเอามาเพื่อ buff ให้กับตัวของ Rockguts Troggoth ครับผม ถ้าอยู่ในรัศมีของ Bad Moon ครับ ก็คือเป็น buff ของ Gloomspite Gitz แหละ ถ้าพระจันทร์อยู่ตรงกลางเนี่ยทั้งสนามของ Gloomspite Gitz ได้หมดเลย แล้วตัว Trugg เนี่ยมันจะได้ ความสามารถคือ save บวกหนึ่ง เท่ากับว่าไอ้ตัวนี้เนี่ย มันจะ save ที่สามบวก และหวาดที่ห้าบวก โอ้พอแก้วไม่แก้ว มันโคตรถึกเลยครับ ผมแบบตอนอ่านความสามารถปุ๊บ ผมเห็นความสามารถทับคุณจัดคู่เลยครับ ไอ้คู่นี้เนี่ย ถูกใจมาก ถัดไปครับเรายัง buff เพิ่มต่อด้วยนี่ฮะ Gobbapalooza ครับผมตัวนี้ ขยายขนาดนึงให้เห็นได้ชัด ตัวนี้เนี่ยบอกว่า ถ้าเกิด ใน hero phase นะ อยู่ติด combat กับใครก็ตามครับให้ทอยเต๋าหนึ่งลูก ออกสามเรื่องหนึ่งอย่างครับผม เลือกอันแรก เพิ่มหนึ่ง run roll และ charge roll สมมติว่าคุณต้องการจะเอาไอ้ Troggoth ของเราเนี่ยวิ่งใส่เขาเนี่ย ก็ทอยนี้ก็ได้ครับผม Glare Flare Dance หรือ ไอตัว Troggoth ของเราเนี่ยมันอยู่ในระยะ combat ฝ่ายตรงข้ามเขาอยู่แล้วเนี่ย คุณก็เลือกนี่นะครับ Nasty Poison บวกหนึ่ง rend ครับผม ส่วน Ambient Light เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ ผมใช้แค่แบบ Glare Flare Dance กับ Nasty Poison เนี่ย ถ้าเกิดชาร์จถึง ก็ Nasty Poison ครับผม คิดว่าให้ถึงแน่ๆไม่ระยะไหวอยู่ ถ้าเกิดแบบเฮ้ยต้องการชาร์จชัวร์ๆก็เปิด Glare Flare Dance ไปครับ Troggoth มัน rend ที่สอง อยู่แล้วบวกหนึ่งเป็นสามแปลว่า save สี่ขึ้นไป เข้าหมดต้อง ward save อย่างเดียวครับ combo กันคู่นี้ ก็จะมีทัพเราจะมีเนี่ย ที่เป็นกองหกครับ เห็นไหม Rockguts Troggoth เนี่ย ที่ reinforce เนี่ยจะมีหกตัวสามร้อยสี่สิบแต้ม เอามาไอเนี่ยมา buff ให้ครับผม มันจะได้แบบ ตีโหดหน่อย เพิ่ม rend ให้กับมันครับผม อ่ะ จบตัวที่สองมาตัวถัดไปครับ เรายัง buff ไม่เลิกนะจริงๆ buff ถัดไปครับผมเป็นตัวนี้ Trugg The Troggoth King ครับ ก็คือราชาของเหล่า Troggoth ครับ ง่ายๆเลยครับ Hero Phase เราทอยเต๋าสามลูก มีผลหกอย่างครับผม ให้เราเลือกมาหนึ่งลูกนะ เช่น ออกหนึ่ง สอง สาม คุณอาจจะเลือกสองหรือสามก็ได้ ออกสี่ ห้า หก คุณอาจจะเลือกสี่หรือห้าหรือหกก็ได้ผมทำอะไรได้บ้าง ออกที่แย่ครับคือหนึ่งตัว Trugg เนี่ยโดน ดี สาม damage ออกห้ากับหก ห้าเนี่ยทำให้ศัตรูที่ยิงไกลใส่พวก Troggoth ของเราเนี่ยครับลบหนึ่ง hit roll ซึ่งก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่หรอก ยิงไกล edition นี้แบบต้องเจอทัพเฉพาะทางจริงมันถึงจะยิงแรง แล้วก็ Grip of Champion Shaman ครับผมอันนี้หวาดห้าบวกก็ดีนะ แต่ถ้าเกิดจะ buff เพื่อนเนี่ยครับ เราจะพยายามทอยได้สอง สามหรือ หรือเท่านี้พอแหละสองกับสามพอแล้วครับทำอะไรได้บ้าง ทอยสามลูกออกสองเลือกครับผม ไอ้เจ้า Troggoth ทั้งหมดในระยะของไอ้ท่านี้เนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวนะ มันบอกระยะป่ะ ผมขอซูมดูนิดนึง อ่าเนี่ยสิบสองนิ้วของมันนะครับ ของเออ Trugg เนี่ย ถ้าทอยออกสองบวกสองนะ เลือกสองครับผม ไอสิ่งก่อสร้างบนหลังมันจะปล่อยออร่ามา Troggoth ทุกตัวครับ บวกหนึ่ง attack บ้าไปแล้ว ปกติก็ตีโคตรแรงครับ บวกหนึ่ง attack นี่คือหกตัวครับ บวกไปอีกหก หกครั้งอ่ะ โคตรแรง หรืออย่างน้อยที่สุดออกสามก็ยังดีครับ เพิ่ม rend อีกหนึ่ง ก็เป็น rend สาม ถ้าเกิดเอา Gobbapalooza ไป buff ด้วยเนี่ยเป็น rend สี่นะครับ บ้าไปเลยครับ ตีไงก็ save ไม่อยู่ผมโคตรแรง เนี่ยตัว buff ของเรา แล้วตัวมันเองก็ตีโคตรแรงเลยนะฮะ เดี๋ยวอันนี้เนี่ยจริงๆเราไม่ค่อยเอานี่ไปเสี่ยงเท่าไหร่อ่ะ คือจะเน้นยืนแนวหลังแล้วเอา Trogg Troggoth พวกนั้นนะวิ่งใส่มากกว่า นี่คือแบบถ้าเกิดเขาหลุดมาจะถึงแนวหลังแล้วค่อยเนี่ยสู้ เป็น buff ให้กับทีมมันไม่ได้เป็นตัว damage หลัก แต่ถ้าจำเป็นจริงก็ใช้ได้นะ มันเก่งอยู่นะ ไอตัวนี้ตีโคตรแรงเลย ถัดไปครับเป็นตัวนี้ชื่อว่า Dankhold Troggboss ครับผมตัวนี้ ถ้าเกิดใครนึกไม่ออกเป็นไอตัวที่มันจับตะขาบยักษ์อะครับ ของพวก Gloomspite Gitz ตัวนี้ครับก็ตายยากครับ มี Greater Regeneration ถ้าเป็น Troggoth มัน heal ดี สาม ทุก turn ถูกป่ะไอ้นี่ ดี หก ทุก turn ครับ ตายโคตรยากเลย แล้วก็บอกว่าหนึ่งครั้งต่อ Combat Phase ครับผมหนึ่ง turn เนี่ย Combat Phase ไหนก็ได้ ถ้าเกิดมันอยู่ในระยะ Combat กับ Troggoth ด้วยกันเนี่ย ทอยเต่าครับ ออกสามบวก Troggoth ใน combat ของไอตัวเนี้ยรวมตัวมันเองด้วยนะ บวกหนึ่ง attack ถ้าเกิด combo กับไอตัวเมื่อกี้ ไอตัวของ Trukk เนี่ย บวกไปอีกสอง attack ครับผมไอ้นี่บวกหนึ่ง Trukk บวกหนึ่ง เท่ากับว่า Trukk Troggott เนี่ย ตีสี่ทีครับ ที่ฮิตสี่บวก wound สองบวก rend สองและ damage สามถ้าหกตัวก็ยี่สิบสี่ทีหกสี่ยี่สิบสี่บ้าไปแล้ว เนี่ยทัพหลักเรามาเป็นอันนี้ ส่วนแต้มที่เหลืออีกสองร้อยแต้มครับ จะใช้เป็นตัวนี้ Squig Herd ครับ หลักๆเลยคือวิ่งไปยึดจุด ล่อศัตรูวิ่งเข้ามาครับผม ถ้าเกิดเขาไม่ไล่แล้วก็ยึดจุดกินเก็บแต้ม ถ้าเกิดเขาไล่มาก็ยอมตายครับผม สู้ไม่ได้ นี่มันตัวแจกแต้มอยู่แล้ว ข้ามไป กองทัพครับใส่อะไรบ้าง Battle Formation ครับเป็น Trogg Herd ครับผม ทุกครั้งที่ Troggoth ฝ่ายเรา fight สำเร็จครับ ตีเสร็จแล้วไม่ตายเนี่ย heal ดี สาม ไอตัวนี้เป็น Troggoth ตีแล้ว heal ดี สาม เข้า start turn heal ดี หก Trogg Boss ก็เหมือนกันครับ ตีเสร็จ heal ดี สาม เข้า turn heal ดี หก ไอ้นี่ก็เหมือนกัน ตีเสร็จ heal ดี สาม เข้า turn heal ดี สามครับผม buff แบบสุดๆ ตัวแต้มมันก็เป็น General เป็น Skarbrot the Ruined King ครับสองร้อยยี่สิบแต้ม Gobbapalooza ร้อยห้าสิบแต้ม ใส่ Rockgut Troggoth หนึ่งกองสามตัวครับผม แล้วก็ Squig Herd สองกอง เป็นกอง General นะฮะ ใส่ได้สี่ unit ส่วนกองสองครับ เป็น Trukk the Troggoth King ครับสองร้อยหกสิบแต้ม Dankhold Troggboss ครับสองร้อยยี่สิบแต้ม ใส่เป็น Clammy Hand ครับ เออฝ่ายตรงข้ามตีใส่ตัวเนี้ยลบหนึ่งฮิต แล้วก็มี Clammy Claw ผมไม่แน่ใจจะสับกันหรือเปล่า แต่อันนี้คือถ้าเกิดเพื่อนในระยะ สิบสอง นิ้วของไอตัว Troggboss ที่ถือ artifact ชิ้นนี้อยู่เนี่ยทำการแรลลี่ครับ เพิ่มเต่าแรลลี่เพิ่มอีกสามก็คือฮิวหนักเข้าไปอีก จากนั้นครับตัว damage หลักเราเป็น Rockgut Rockgut Troggoth ครับหกตัวฮะเห็นไหม reinforce สองกองเบนเต็ดสองพันแต้มพอดีครับผม นี่ครับที่ผมเอาไปแข่งมานะฮะ ก็สนุกดี บอกเลยว่ายืนจุดนานยืนจุดทน ยืนจุดแข็งมาก ถ้าต้องตีแลกกันจริงๆ น้อยทัพที่เอาไอ้พวกนี้ตีลงง่ายๆ ต้องเป็นแบบตัวแบบแม่ทัพใหญ่ๆอย่างอาเคออนเงี้ย หรือแบบเป็นพวกสายตีหนักๆเลยอะตีไปชิดแล้วไม่ปิดหวาดเงี้ยฮะ พวกแบบคิดว่าคิดว่าซีเคทก็ได้ ตี mortal wound มาเลยถึงจะพอสู้ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบทัพเล็กๆ ตัวย่อยๆมาเจอเนี่ย ผมบอกเลยว่าทัพนี้ยืนยึดจุดแลกจุดสู้กันเนี่ยฮะค่อนข้างแข็งมากๆครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็จบแล้ว ถ้าเกิดใครสนใจทัพนี้อยากลองซื้อหาของทัพนี้นะครับ กดลิงก์ Shopee ใน description ได้เลยสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ลาแล้วครับ brother.